ปรางตอบแล้วประเด็นมือที่สามหลังเป็นข่าวดังทำอั้มพกเลิกกัน เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสที่หลายๆคนจับตามองถึงเรื่องราวความรักของนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อและหวานใจหนุ่มสุดหล่อไฮโซพกประธานวงพรประภานั่นเองโดยล่าสุดทางด้านกระแสโด่งดังนี้ก็ได้มีข่าวเมาส์ข่าวลือว่านางเอกซุปตาอั้มพัชราภาชัยเชื้อได้เลิกลากับหวานใจหนุ่มพกประธานวงพรประภาแล้วแถมยังมีกระแสวงในหลุดมาอีกว่าเรื่องนี้มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวเป็นดาราดังที่พูดชื่อไปใครก็รู้จักโดยทางด้านหนุ่มพกนั้นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงว่าใจเย็นๆครับพี่ผมขออยู่คนเดียวกับครอบครัวตอนนี้งงไปกันใหญ่ขณะเดียวกันชาวเน็ตก็ยังไม่เลิกขุดตามจนอักษรหลุดกันมารัวๆและหนึ่งในนั้นคือปอปาซึ่งหวยนั้นไปออกที่นางเอกปรางที่เพิ่งจะมีข่าวโสดไปหมาดๆงานนี้ก็ได้มีการติดต่อสอบถามไปยังผู้จัดการของสาวปรางก็ได้คำตอบออกมาว่าไม่ใช่แน่นอนทัวร์ไม่ต้องมาลงลูกสาวซึ่งตนเองได้โทรถามปรางแล้วถึงข่าวที่เกิดขึ้นปรางเองไม่ได้ตกใจแต่อย่างใดเนื่องจากว่ารู้อยู่แล้วต้องเจอแบบนี้เลยเฉยๆนั่งอ่านคอมเมนต์ผ่านๆพร้อมทั้งย้ำว่าไม่ใช่สาวปรางอย่างแน่นอน